ไปต่อ
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีนะสาวก PG ทั้งหลายวันนี้มากันในเกม ไมดัส PG นะไปเดี๋ยวไปเปิดหัวกันก่อนเลย เปิดหัวกันก่อนเลยวันนี้ ไม้นี้เลยไป เริ่ม เอ้ย work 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 มาดิบวกไป เอา อย่านิ่งอย่านิ่งบวกไป บวกไปคูณ5มาสวย ไปต่อไปต่อ สวยสวย ลั่นไม่ลั่นเดี๋ยวได้รู้ มาวายมาแล้ว คูณ3ไปต่อไปต่อ ได้อีกได้อีกสวย ฟรีฟรีอีกหนึ่งตัวฟรีอีกหนึ่งตัว ฟรีอีกหนึ่งตัวลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาอีกโอ้โห สุดจัดเลย ลง4ตัวเลยนะฟรีนะ ไปไปไปเริ่มเริ่มเริ่ม โอ้โห ยังไม่เข้าหรอยังไม่เข้าเลยหรอ เข้ามาเข้ามา คูณ6ไปสวย ไปต่อไปต่อ คูณ7ไป อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง อีกหนึ่งโอ้โห ยังไงเนี่ยยังไง อ่ะ ไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายคูณ10สวยไปดิ โอ้โห ก็ฟรีอ่ะฟรีสมชื่ออ่ะ ก็ดูเอา ไป ข้างนอกข้างนอกยังพอให้ลุ้นไป อ่ะลองไม้นี้หน่อย ไม้นี้ก็หน่อยไป ไม้นี้ก็หน่อยไปดิ โอ้โห โอ้โห มา มาดิ คิวมา ลงไป โอ้โห เออยังไงยังไง อ่ะคูณ3คูณ4ไป ลงมาแล้วลงมาแล้ว คูณ7ไปสวย คูณ10สวยดิสวยดิ เจออย่างนี้สวยเลย ไป คูณ15โอ้โห ลั่นไปแล้วหนึ่งดอก ไปต่อ มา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  คูณโอ้สวยสวย อีกทีอีกทีอีกทีสวยไปดิสวยไปดิ อีกทีนึง คูณ16สวยไปดิ มันต้องแบบนี้ดิมันถึงจะลั่นนะ ไปต่อ วันนี้ก็ประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ